วันนี้วันที่ 26 3 လိူၼ် ပီ 2024 မႂ်းလႄႇထိုင် လွင်ႈแพเปียก လွင်ႈแพเป๊ะ น้ำสวย แม่สวย จังหวัดเชียงราย เมืองไทยค่ะ อ้าว ၸေႃႇၸေႃႇမူၼ်ႈမူၼ်ႈ။ မႄႈလူင်သိတ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ တီႈၵိုတ်းၵႃး ပဵၼ်ၼႃးၼႆႉ ၸဝ်ႈၼႃးထူမ်ၼႃး ႁဵတ်းတီႈၵိုတ်းၵႃးဝႃႈ။ ဢဝ်မႃး ၵေႃႈလႆႈ <laughs> อันนี้ขี่เป้กะ เปิ้นก็เอาอันนั้นมาส่ง นี่แม่ลงอันเนี้ย ฮะ แม่ไปไหน ยอเราได้แล้วไอ้คน เมื่อไตเมื่อหน้า เดินไปก็ได้ เดินไปก็ได้เนาะ มีไหนครับ เดินสีฟ้านั่นนะ
เป็นซุ้มนารานะคะ
ซุ้มนารา จื่อซุ้มไง
นารา
นารา မူၼ်ႈၸေႃႇၸေႃႇမူၼ်ႈမူၼ်ႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉထႆး။ ซุ้มดาราเนี่ย ซุ้มตาสัน จะมาจะไหนกันไม่เอามาจ่อเนาะ ယၢဝ်းၵႂႃႇထိုင်တႂ်ႈမၼ်းၼႆႉ။